สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมันก็จะมาเล่นแบบ speed draw นะคะโอเคมาแล้วนะคะเราก็จะมาวาดกันเลย ชีส เป็นชีสตามความเข้าใจ ต้องมันสีเหลืองด้วย อันนี้มันเหลืองไหมหรือมันไม่เหลือง ก็เป็นชีสนะคะทุกคนเราจะให้2คะแนนเพราะว่าดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เหมือนแบบว่าเหมือนพิซซ่าเลย <laughs> โหวาดสวยมากเอาไปเลยค่ะเต็มเลยค่ะทำไมเขาวาดสวยกันจังเลยคะทุกคน นี่โหวตให้หน่อยได้ไหมคะคุณพี่อะหรือเปล่ามีให้3คะแนน น่ารักอะแต่ว่าสีเข้มมากเลย อันนี้คืออะไรคะเนี่ยไม่ตรงโจทย์เลยค่ะ3คะแนน ตะกี้เหมือนแบบเน็ตมันจะหลุดๆนิดนึงนะคะมาดูกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้ชนะนะ ว้ายไม่ติดอันดับอะทำไมพี่คนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งอะเนี่ยคนที่เขาเป็นนูปอะค่ะคือแบบเขาควรจะได้ที่หนึ่งมากเลยดูสวยสุดไรสุด มันได้ที่4โอเค ไปกันต่อ <laughs> โอเค โอ้โหนกเลยนะคะเนี่ย สวาดนกสีเดี๋ยวเราวาดพื้นหลังก่อนพื้นหลังจะต้องเป็น สีนี้ เทเข้าไป ดูสีแบบดุดันเกินเอาอันนี้หน่อยซอฟต์ๆหน่อย นี่เหรอมันแปลกๆไหมอะแล้วก็วาดไม้แล้วก็วาดไม้ก่อน ดอกไม้ใช่ไหมทุกคนมันคือดอกไม้ทุกคนต้องบอกว่ามันคือดอกไม้ น่ารักนกกางปีกด้วย ไปเลย3คะแนน ของปันเองของปันเอง น่ารักไหม โหคนนี้วาดมาแบบพื้นหลังด้วยอะไรด้วย ไปเลย คนนี้ให้3คะแนน หรือ2 3ดีกว่าเนาะ ผู้ชนะก็คือ มันชนะด้วยทุกคนได้ที่หนึ่ง ไปกันต่อ <laughs> มาแล้ว แครอทนะคะแครอท เราจะวาดแครอทแครอทจะต้องเป็นพื้นหลัง จะวาดพื้นหลังสีเขียวเขียวอ่อนด้วย เขียวไปเลยเขียว ต้องมีเขียวอีกเขียวนึง เป็น ใบ 1 0หมดเวลา มาดูกันค้างทุกคนค้างค้างไปแล้ว อ้าว